สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม การทำนายในครั้งนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยว่าเป็นการทำนายรวมและไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง วิธีการดูให้เกิดประโยชน์คือการที่คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะ เอาไปปรับใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไป เอาไปแต่สิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่และดีกับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ ทางไลน์แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดติดตามนะคะ Facebook หรือว่าเพจด้วยก็ได้นะคะ ส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ อย่างต่อเนื่องนะ สัปดาห์เว้นสัปดาห์อะไรก็ว่ากันไปจะมีการแจ้งก่อน ฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยค่ะ เริ่มเลยนะ เริ่มจากในเรื่องของคนมีคู่ก่อน ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ ทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยก็ได้มากกว่า หก เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่กรณีหมดเลยมาดูตรงนี้เลยนะคะ ใบแรกนะคะ คือไพ่หนึ่งถ้วยหัวกลับ มันมีการลดความสัมพันธ์กันนะ ในบางคู่อ่ะเหมือนเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันมานานจนมันเหมือนเป็นเพื่อน ความหวานมันไม่มีนะคะ ความหวานมันไม่มีอ่ะนะคะ เหมือนเป็นเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ <laughs> นะคะ มีหกถ้วยด้วยนะคะ บางคนเนี่ย คบกันเนี่ย คบกันมานานมาก แล้วก็ ไปไหนกันไม่รอด ต้องบอกแบบนั้นนะคะ กลับไปกลับมาบ่อยมากนะคะ เอ่อ รวมถึงในปักนี้ ในปักนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าในบางคู่เนี่ยด้วยความรักความหวานมันหายไปนะคะ ในช่วงต้นปักเนี่ยมันมีในเรื่องของเอ่อแปดถ้วยเข้ามาในบางคู่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่ามีความรักสามเศร้าเข้ามา แต่ก็ยังยอม ยังยอมนะคะ ยังยอมนะ คือแบบ ยังยอมที่จะอยู่ในใน third party ตรงนี้ค่ะ ยอมอยู่ได้ โดยที่ มันเจ็บนะ เออ มันเจ็บนะคะ สามดาบขึ้นมา พยายามไม่ให้เป็นปัญหานะคะ พยายามที่จะไม่ให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ยังยอมอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอีกคนนึงอ่ะ เขายังทุ่มเทในเรื่องของอาจจะบางคู่อ่ะ ในเรื่องของการงานการเงินน่ะ เขายังดูแลอีกคนนึงได้ดี เพราะฉะนั้น พอเวลาคิดคิดดูแล้ว เออ ไอจะไปหาคนแบบนี้เนาะ ที่แบบดูแลเราในเรื่องของงานเงิน อ่า ดูแลเราในเรื่องของเงินนะคะ หรือทุ่มเททำเพื่อเรา แต่เขาอ่ะ ก็ยังมีอารมณ์แบบ เจ้าชู้อยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่พอหักลบกลบหนี้กันแล้ว เราก็ไม่ชอบใจหรอก แต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว ไปไหนไปกัน บางคู่นี่เป็นมากกว่ารักไปแล้วนะคะ บางคู่มันเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว นะคะ มันขาดกันไม่ได้แล้วนะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาไม่ยอมกันแค่ไหน มันก็ยังไปด้วยกันได้อยู่ค่ะ ต้องบอกแบบนั้นนะคะ แต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่า ในบางคู่เนี่ยปัญหาที่มันมีมากกว่าปัญหาอื่นๆนะคะในช่วงปักนี้เลยก็คือปัญหาของคำพูดและความแข็งใส่กันคือเหมือนกับ ส้ม ค่อนข้างเห็นความสวีทค่อนข้างน้อยเนาะแต่มันเป็นการที่อย่างที่ส้มบอกในแคปชั่นว่ามันมากกว่ารักนะส้มเห็นว่ามันมีอะไรที่มากกว่าความรักมันคือความผูกพันแล้วก็คุณทั้งสองคนมันมีเรื่องที่ในปักเนี้ยในปลายปักเนี่ยอาจจะคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันนะคะด้วยความที่อีโก้ทั้งสองมาชนกันหรือเป็นการพูดคนละภาษาเข้าใจกันผิดเออนะคะอาจจะเกรงใจกันหรือฟังกันผิดแล้วก็กลายเป็นมีปัญหากันในบางคู่ต้องระวังนะคะมีปัญหาทั้งที่ไม่ได้คิดอยากจะมีปัญหาแต่มันเกิดจากอคติภายในจิตใจบางอย่างที่ทำให้หูเรามันเพี้ยนฟังอีกคนนึงพูดแล้วหูมันเพี้ยนแล้วมันอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้นะคะแค่ระวังอีโก้มาชนกันเท่านั้นเองนะในช่วงปลายปักนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับในบางคู่ปัญหาเรื่องความรักสามเศร้ามันมีอยู่แล้วนะคะ พยายาม มีคนที่พยายามขอโอกาสคือมันไปไหนกันไม่รอดนะคะนะคะพยายามขอโอกาสทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะแต่มันก็ยังมีเรื่องของความคิดเนี่ยแหละที่มันอาจจะยังมีคอนทราสต์กันอยู่เพราะฉะนั้นส้มเอาใจช่วยก็แล้วกันนะคะว่าให้คุณสำคัญเลยคือเรื่องของ เอ่อ mindset ของคุณทั้งสองอ่ะที่อาจจะต้องมีการปรับกันทั้งสองคนมันถึงจะดีอ่ะนะคะในช่วงปักนี้เนาะนะคะแล้วก็อยากให้เติมความหวานอ่ะ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะเติมยากเติมลำบากนะคะเออในบางคนอาจจะมีการลดระดับความสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานนะคะก็ลองลองคุยกันโดยลดอคติกันดูส้มว่าน่าจะดีขึ้นนะคะมาดูสำหรับ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวลัคนากุมราศีกุม Ace of Wands นะคะ อันนี้คือชาวเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟนะคะ ต้องระวัง ความรักใหม่ๆ อาจจะเกิดในที่ทำงานของทางเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ ที่มีการคุยแทรกกันเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตชาวกุมก็ได้นะนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งคุยกันเนี่ยอาจจะเพิ่งเลยหกเดือนมาแล้วเนี่ยเวลาที่คุยกันอะนะคะคือมีความสดใสมากนะคะแต่ว่าในระหว่างที่เขาคุยกับเราเขาอาจจะมีคุยกับคนอื่นด้วยอันนี้ต้องดูให้ดีนะเพราะว่ามันมีเรื่องของอะไรใหม่ๆเข้ามาแทรกอะนะคะ Queen of Wands นะคะอันนี้เหมือนกันเลยชาวธาตุไฟถ้าเกิดเขาเพิ่งคุยกับคุณไม่ได้นานแล้วยังไม่ได้ศึกษาตัวตนซึ่งกันและกันส้มอยากให้ระมัดระวังนะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วไม่ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะคะดูดีๆเลยเขาอาจจะมีแม่ที่ควบคุมเขาหรือว่ามีคนของเขาเลยอ่าพ่อหรือแม่หรือว่าเป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนเพราะฉะนั้นให้คุณดูดีๆค่ะเพราะว่าขึ้นไพ่คู่แม้ว่าจะเป็นคู่คนกับสัตว์ก็ตามนะคะแต่เป็นไพ่คู่เพราะฉะนั้นส้มบอกเลยว่าดูดีๆสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมานานแล้วประมาณนั้นนะคะเป็นคู่เป็นแฟนกันมานานแล้วส้มก็ต้องบอกว่า เข้าใจกันดีถึงแม้ว่าจะมีความจู้จี้จุกจิกบ้างสำหรับชาวธาตุไฟเนาะนะคะแต่ก็อยู่ด้วยกันดีเหมือนพยายามเชื่อฟังกันอะไรประมาณนั้นนะเออสภาพภายนอกมันเหมือนดูดีแต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีอะไรแทรกๆเข้ามาอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะมีเอ่อ The Empress หัวกลับนะคะอันเนี้ยเป็นเอ่อชาววันศุกร์หรือเป็นชาวพฤษภก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะลักษณะอาจจะเป็นคนอวบอ่านะคะผิวแบบไหนก็ได้นะคะเป็นคนอวบนะแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้เขาค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ นะคะชาวกุมเขาค่อนข้างอารมณ์ร้อนอาจจะมีความคาดหวังกับชาวกุมเยอะนะคะหรือว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้คบ กับชาวกุมคนเดียว นะคะช่วงนี้เขาอาจจะทำงานนอกบ้านมากกว่าในบ้านไม่ค่อย take care ชาวกุมนะคะหรือว่ามีอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่ก็ได้นะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงก็ตามเพราะว่าลักษณะคือจะเป็นเหมือนคนที่แบบมีเสน่ห์เอามากๆประมาณนั้นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้เขาเป็นผู้ชายนะชาววันศุกร์หรือชาวพฤษภคนนี้เป็นผู้ชายระวังที่จะมีผู้หญิงเขาอาจจะมีแฟนหรือแม่ที่ไม่ชอบคุณเอามากๆเออหรือตั้งแง่แบบปรปักษ์เป็นปรปักษ์ไม่ถูกกับคุณก็ได้นะคะโอเค มาดูไพ่สามใบถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณ ถ้าไม่ขึ้นธาตุหรือราศีคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยผู้ที่ชาวกุมคิดถึงมากที่สุดนะคะเป็นคนที่ชาวกุมแบบ มีใจให้มากที่สุดคิดถึงมากที่สุดเขาคิดยังไงกับชาวกุมนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมันเหมือนมีความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาจริงๆนะคะในลักษณะของในบางคู่มันอาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาแต่ว่า เฮ้ยเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับคุณนะนะเขาก็ยังเชื่อฟังคุณนะนะคะเชื่อฟังคุณหรือวนเวียนอยู่กับคุณถ้าเขาเป็นผู้ชายจะเชื่อฟังแต่ว่าก็เหมือนแอบแอบมี นะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอย่างที่บอกผู้หญิงที่ชอบเขาหรือเป็นแม่เขาที่ไม่ชอบคุณประมาณนั้นนะนะคะมันก็มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารเข้ามาบ้างด้วยนะคะแล้วก็คนรอบตัวด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาเป็นผู้หญิงส้มก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะมีความจู้จี้จุกจิกหน่อยแต่ว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้นำคุณได้นะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนชอบเขาเยอะมากเลยนะคะณตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะอาจจะไปแบบ มีการเริ่มคุยกับคนใหม่ๆ เออนะคะ บางทีก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะแต่ในบางทีเขาก็ไม่ทำนะคะถ้าเกิดว่า คือคนคนนี้ถ้าเกิดว่าชาวกุมทำไม่โอเคกับเขาเขาก็จะ เหมือนเหมือนเป็นการทำคืนอะเป็นอารมณ์นั้นเลยเขาก็คิดว่าเขาก็มี คนที่มาชอบเขานะคะมีคนที่มาให้ความสัมพันธ์กับเขาเหมือนกันเออนะคะเขาอาจจะแบบไม่ค่อยแคร์ชาวกุมประมาณนั้นก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆแทรกเข้ามาได้นะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะคะแล้วก็ อืม สำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆเนี่ยนะคะ คู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆเนี่ย ต้องบอกว่ามีคนอ่ะ มีคนอยากได้คนของคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้ นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องแค่ในเรื่องของการสื่อสารพูดคุย หรือว่าเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่รอบตัวแค่นั้นนะคะ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในช่วงนี้ มันมีหลายรูปแบบ ดูด้วยค่ะว่าคู่คุณเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันที่คนโสด โสดสนิทค่ะ โสดสนิทเลยนะ เก่า เก่าเก่าอะไรไม่มี นะคะ โสดสนิทเนี่ยมีใครเข้ามาไหมนะคะ โสดสนิท มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นะ อาจจะมีการเข้ามาพูดคุยและ เข้ามาคุยเลยแหละ อืม นะคะ เข้ามาคุยกับคุณเลยนะคะ แต่ต้องระวังชาวธาตุไฟบางคนที่อาจจะมีแฟนอยู่แล้วดูดีๆ ดูดีๆเลยนะคะ อาจจะมีผู้หญิงที่แลดูมีเสน่ห์มากๆ หรือผู้ชายที่เป็นชาวพฤษภ นะคะ หรือชาววันศุกร์นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียว อันนี้ต้องระวังด้วยค่ะนะคะ มีคนที่เข้ามาแลดูทำดีกับคุณมากๆเลยอะ แต่ว่ามันเหมือนกับช่วงแรกๆมันอาจจะยังมีการคุยที่ไม่รู้เรื่องกันบ้างนะคะ ก็คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แต่ส้มอยากให้คุณดูดีๆอะค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้ชาวกุมคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันมีทั้งส้มเห็นเป็นไพ่คู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคนโสดในบางคนก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยนะคะ คนโสดในบางคนเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่มีใครคุณจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามา บางคนก็แลดูดีนะ เออ จีบคุณดีอะไรคุณดี แต่ว่าคุยกันมันยังไม่รู้เรื่องอะ อืม คุยกันแล้วมันเหมือนใจมันยังไม่สามารถทำให้ใจคุณเปิดได้ และในบางคนที่เข้ามาคุณก็ดูรู้ว่าเขาไม่ได้โสดจริงๆ ก็เลยแบบอาจจะปัดตกไปนะ ในช่วงปักนี้อาจจะยังไม่รับใครเข้ามาพิจารณาจริงๆจังๆนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าต้องบอกว่า มันอาจจะมีการเอ่อ พยายามตัดใจ ทั้งๆที่นะคะ ทั้งๆที่อาจจะยังคิดถึงอยู่ก็ได้นะ นะคะ อาจจะยังคิดถึงอยู่ใจลึกๆอ่ะ ใจลึกๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าอยากกลับไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยากจะจริงใจด้วยแล้วนะ แต่ก็ยังอยากกลับไปแหละ เออ นะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่าในคนเก่าบางคนจะเคยสร้าง third party หรือความสัมพันธ์รักสามเศร้าให้คุณนะคะ แต่คุณพยายามจะเอาใจออกมาอยู่นะ คุณพยายามมากๆ แล้วมันเจ็บปวดมาก มันเป็นความรู้สึกที่ยังโดนหักหลังอ่ะ มันเหมือนคุณพยายามทุ่มเทไปแล้ว แล้วคุณโดนหักหลัง จริงๆคุณ แทบไม่อยากจะคุยกับคนเก่าเลยด้วยซ้ำ นะคะ สำหรับโสดที่มีคนเก่า แต่ คุณไม่อยากจะคุยกับคนเก่านะ ในปักเนี้ย แต่คุณก็ยังทำใจไม่ได้ ที่จะรับคนใหม่เข้ามา เพราะ มันยังคิดถึงคนเก่า แต่กลับไปอ่ะมันเจ็บแน่ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้นะ กลับไปเจ็บแน่ น่าจะเหมือนเดิมนะคะ แต่มันยังลืมไม่ได้นะ ขอเวลาในการลืมก่อนนะ เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คนเก่าเหรอ คนเก่าของคุณนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าถ้าจะมีการวนเวียนก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟที่มาคุยกันบ้างนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนู แต่ตัวเขาอะก็มีการเริ่มใหม่ไปแล้วนะ เออ นะคะ มีการเริ่มใหม่ไปแล้ว แล้วอาจจะมีการกลับมาวนเวียนคุยกับคุณก็ดูดีๆอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อย เอ่อ อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ ไม่ค่อยจริงใจอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ชาวพฤษภหรือว่าชาววันศุกร์ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากแหละ นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความต้องการ เขามีความต้องการ จากชาวกุมเยอะนะคะ คือต้องใครที่มาแบบ ดูแลเขาอะหรือเป็นแฟนเขาอะต้องทำให้เขาได้ทุกอย่างที่เขาปรารถนา ถ้ามันไม่เต็มอิ่มเขาเขาก็อาจจะแบบไปหาคนเพิ่มได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งชาวกุมอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคนที่เข้ามา ชาวกุมที่เป็นคนโสดที่มีคนเก่าอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคนเก่าที่กลับเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆที่เข้ามา เป็นยังไงเข้ากับเราได้จริงหรือเปล่า แล้วหลายๆคน เรารู้สึกว่าในระยะยาว ความคิดหรือ mindset เราไม่ตรงกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่เอานะคะ เออ โสดส่วนใหญ่อะจะจบด้วยการที่แบบ ไม่ไม่เอาอะเออ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดที่มีคนคุยนะคะ น้อยกว่าหกเดือน ต้องบอกว่า แค่ในช่วงแรกๆอะกลิ่นมันก็มาแรงแล้วนะสำหรับการที่มีคนเก่ากลับเข้ามาทางฝั่งเราหรือทางฝั่งเขานะคะ แล้วก็มี third party กลิ่นแรงมากกลิ่นของการ โดนหักหลัง สามดาบ นะคะ พยายามเหมือนกับทำแบบ เอ่อ พอเรื่องมันแดงขึ้นมา อาจจะขอโอกาส ขอโอกาส พยายามคุยอย่างสม่ำเสมอ ขอโอกาส เฮ้ยแต่ใจเรามันไม่ได้แล้วปะ นะคะ ชาวกุมบอกใจมันไม่ได้แล้วปะ อันนี้อาจจะสลับกันนะ เออ อีกคนที่โดนกระทำอะรู้สึกแบบ แบบพูดกับตัวเองในใจเลย มันไม่ได้แล้วปะ มันโดนทำร้ายไปแล้วปะ เออ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเรากลับมาคุยกัน เฮ้ย เราทัศนคติไม่ตรงกันแล้วว่า ในเรื่องของการมีคู่ซ้ำคู่ซ้อนมันไม่โอเค ก็อาจจะปัดตกไปนะคะ ในหลายๆคู่เพิ่งคุยกันแล้ว แต่เรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่โอเคแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย คนที่คุยกับคุณเนาะ นะคะ เนี่ย ชาวธาตุไฟเนี่ย เมษสิงห์ธนูเนี่ย ส้มว่าเขาอาจจะยังมีคนเก่าแล้วในบางคนมีทั้งเก่าทั้งใหม่เยอะไปหมดนะคะ เอ่อ ชาววันศุกร์กับชาวพฤษภ นะคะ เนี่ย ดูดีๆค่ะ เขาอาจจะมีแม่ที่ไม่ยอมให้คุยกับคุณก็ได้นะคะ หรือมีแฟนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ย มันอาจจะมีเรื่องที่อย่างที่บอกมีเรื่องที่แดงขึ้น แล้วก็ทำให้ชาวกุมได้รู้ว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาคือแบบ คือไม่จริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็ขอโอกาสนู่นนั่นนี่แต่ก็เหมือนเดิม สุดท้ายเนี่ยคือจากปัญหานะ จากปัญหารักสามเศร้าอะนะคะ หรือจากปัญหาการที่แบบปกปิดปิดบังอะไรบางอย่าง แล้วเพิ่งมาบอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วมาขอโอกาสใหม่ คุณมีความรู้สึกว่านะ ไอเรื่องของการที่ ปกปิดปิดบังเรื่องนั้นกันอะมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะ มันทำให้คุณอะไม่เปิดใจกับเรื่องอื่นแล้ว มันทำให้คุณ โอเคอาจจะให้โอกาสแต่เหมือนเหมือนคุณไม่อยากเปิดใจแล้วอะมันทำใจลำบากเพราะว่านี่มันคือสิ่งที่การปกปิดปิดบังหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักสามเศร้าคุณชาวกุมค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากอืมประมาณนี้เลยนะคะ คือถ้าโดนเรื่องนี้แล้วว่าเรื่องอื่นมันก็แบบ มันจะมาแก้ไขเรื่องอะไรอะมันเสียความรู้สึกไปแล้วอะอย่างอย่างยิ่งใหญ่ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะมาดูสำหรับไพ่วิธีการวางตัวที่ดีนะคะอันนี้ใช้ไพ่พรณพันธ์เนาะนะคะ อันนี้คือน้อง Lucky Richie นะมาแนะนำว่าควรทำตัวอย่างไร ทั้งคนมีคู่และคนโสดคุณเชื่อไหมว่าคุณน่ะมีเอ่อ blessing นะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือการที่คุณ คุณมี เหมือนเป็นเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักไหนอะ ที่คุณรู้ความจริงแล้วมันไปกันไม่ได้ นะคะมีใครที่ไม่จริงใจกับคุณแล้วชีวิตมัน มันต้องมีการห่างเหินกันหรือหรือว่าต้องจบกันไปในช่วงนี้คนนั้นคือไม่ใช่นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือจักรวาลได้บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะนี่คือพรอันประเสริฐที่คุณจะได้รับ จากความที่คุณรู้สึกโชคร้ายว่าทำไมฉันไม่มีใครสักที นะคะหรือว่าจะต้องจบไปกับคนที่ฉันก็รักมากแต่ทำไมเขาทำกับฉันไม่ดีนะคะทั้งๆที่ฉันก็ลืมเขาไม่ได้หรือเขาเป็นคู่ของฉันนะคะเขาเป็นเนื้อคู่ของฉันหรือเปล่านะคะทั้งๆที่เขาอาจจะมีใครซ้อนเข้ามาเชื่อเถอะค่ะณวันนี้ที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณแล้วสร้างปัญหาจนทำให้คุณจะต้องออกจากเขาไปเขาไม่ใช่คนของคุณ เขาไม่ใช่เนื้อคู่นะคะคุณมีคนที่เหมาะสมกับคุณรอคุณอยู่ นะคะนะสำหรับ คนที่มีคู่แต่มีปัญหานะคะหรือว่าเป็นคนโสดนะคะที่แบบเจอคนแล้วมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจอ่ะเออเจอคนเข้ามาแล้วยังไม่ได้ดั่งใจเชื่อเถอะค่ะว่ามันเป็นการปัดตกไปของ ของเอ่อองครักษ์พิทักษ์คุณเนาะนะคะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยขอไว้หรือพ่อแม่คุณขอให้ปกป้องคุ้มครองคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบ เป็นความรักที่คุณมีต่อตัวเองอะนะคะแล้วก็คอยบอกตัวเองอยู่ทุกวันว่าใครที่เข้ามาดีอะก็ขอให้อยู่กับคุณแต่ใครที่เข้ามาไม่ดีหรือไม่จริงใจหรือว่าไม่สามารถที่จะทุ่มเทหรืออยู่กับคุณได้จริงๆก็ขอให้ออกห่างจากคุณไปนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานเองก็ได้นะคะไพ่บอกว่าถ้าต้องการให้เกิดอะไรขึ้นคุณใช้การอธิษฐานได้นะ คุณใช้การอธิษฐานได้เพื่อให้ความรักดีเพื่อให้ตัวคุณอะนะคะดีอืมนะคะเพื่อให้ชีวิตคุณดีนะคะถ้าเกิดมีใครที่ไม่จริงใจไม่บริสุทธิ์ใจเข้ามาก็ขอให้ออกไปจากชีวิตคุณคุณอธิษฐานได้เลย นะคะ แล้วมันก็จะบอกด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแหละ <laughs> นะชาวกุมนะโอเคมาดูสำหรับไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำคุณอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆไพ่ขอให้มีความเมตตาเข้าใจใช่ไหมคะเมตตาไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับมานะคะเพราะฉะนั้น คุณ move on ได้โดยที่มีความเมตตาคือโอเค เราไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพูดคุยกันแต่ให้คุณละทิ้งความโกรธนะ beautiful souls นะคะนี่นะคะให้คุณมีจิตใจที่แบบสวยงามนะคะมีจิตวิญญาณแห่งความสวยงามแล้วมีเมตตา นะคะให้คุณรักตัวเองได้ก่อนนะคะแล้วออร่าแห่งการรักตัวเองมากๆมันจะทำให้มีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะในวันใดวันหนึ่ง ขอให้คุณเปิดใจนะถ้ามีคนดีๆกับคุณเข้ามาจริงๆนะคะแล้วไม่ต้องเสียใจถ้าเกิดใครบางคนที่ ใครบางคนที่คุณรู้สึกรักมากแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่ได้คนนั้นก็คือไม่ใช่อะค่ะอืมนะคะ Light of Hope เนี่ยให้คุณมีแสงแห่งความหวังพลังใจนะคะที่จะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ในครอบครัวถ้ามันไม่ได้แย่มากมันก็อาจจะดีกว่านี้หรือถ้าความสัมพันธ์มันแย่มากๆแล้วสักวันหนึ่งคุณจะเอาตัวออกมาได้สักวันหนึ่งคุณจะสามารถเจอคนที่ดีกว่าแน่นอนนะคะแล้วก็คนโสดสักวันคุณจะได้เจอคนที่เป็นของคุณแน่นอน A surprise is on the horizon คนที่เป็นของคุณมีจริงๆนะนะคะเอ่อสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่คุณได้คาดคิดไว้นะคะมันจะมาถึงคุณเออนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อันนี้เปรียบเทียบกับเอ่อในดินแดนเหมือนคุณมองขอบฟ้าจากดินแดนใดดินแดนหนึ่งแล้วคุณคาดหวังอะนะคะว่าคุณจะได้คนรักมาอยู่ดีๆนะคะจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนคนนั้นมาให้คุณในช่วงเวลาที่เหมาะสมเอง นะคะความสุขของคุณทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะทุกอย่างมันจะมาในวันเวลาที่มันเหมาะสมสำหรับแต่ละคนในช่วงอายุของแต่ละคนเองแต่ในวันนี้ถ้ามันยังไม่เจอขอให้คุณมีความหวังและพลังใจดีๆกับตัวเองว่ามันมีแน่นอนส้มไม่ได้แค่เพียงพูดปลอบใจแล้วส้มต้องพูดตามไพ่นะคะไพ่บอกว่ามีก็คือมีนะคะและถ้าเกิดคนคนนั้นเขาปรากฏตัวต่อหน้าคุณจริงๆก็ขอให้คุณทิ้งอะไรเดิมๆเก่าๆอย่าไปยึดติดแล้วก็โอบกอดอะไรใหม่ๆที่ซื่อสัตย์กับคุณและสม่ำเสมอกับคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวกุมนะขอให้ชาวกุมทุกคนมีความรักที่ดีๆโชคดีในความรักทุกคนนะคะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ